เนาะมันง่ายดีสวัสดีค่ะน้องมุนน้องมุนอุ้ยปุ้ยเนาะค่ะเนาะ สู้ๆจ้าเนาะค่ะขอบคุณน้องกาจ้าสู้ๆจ้ายายก็สู้ทุกวันเลยตื่นเช้ามาไม่รู้จะทำอะไรมั่งบางวันโอ้ยปวดหัวอยู่พี่น้อง ปวดหัวกับการหาคลิปนี่แหละไม่รู้จะทำคลิปอะไรน้องกาบางทียายจันก็ไม่ได้ทำกับข้าวก็เลยไม่มีคลิปลงเนาะ อันนั่งกินข้าวก็พอได้คลิปหนึ่ง เฮ็ดกับข้าวก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดเพราะว่าครัวมันรกอยากอายเขาเจ้าอยากอาย อยากอายสายตาของโลกโซเชียล ครัวมันรกมากแล้วก็สกปรกเราก็ไม่อยากจะไปถ่ายเอามากมายเนาะเดี๋ยวสิหาว่าเป็นเรื่องดราม่าอีก อันครัวสกปรกเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมันเป็นครัวบ้านนอกเนาะ ขอบคุณสติกเกอร์จ้าจากคุณจิตติธนาเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าส่งสติกเกอร์ให้เนาะจอดไว้เด้อยายว่าสันจ้าขอบคุณค่ะน้องกาอีกห้านาทียายก็จะลงแล้วค่ะ เพราะว่าได้ห้าสิบห้านาทีแล้วเนาะจะไลฟ์ชั่วโมงเดียวนะคะ ก็จะไปหาเฮ็ดคลิปละบัดนี้จ้าสิไปได้คลิปอีหยัง จะลงทงลงหน้าก็เอาบรรยากาศ ถ้าเราเอาคลิปบ้านๆลงมันจะมีคุณภาพไหม ลงคลิปแบบบ้านๆสไตล์ลูกทุ่งหลายก็ได้เนาะ มันจะต้องมีอะไรทำให้คนชมแบบนี้ มีประโยชน์ชมแล้วมีประโยชน์จังสันนะก็เข้าใจอยู่แต่ ไม่รู้จะทำอะไรเด้ ไม่รู้จะทำอะไรจะทำเอา จะเอากับข้าวมาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเฮ็ดกับข้าวแต่ละมื้อละมื้อต้องได้จัดครัวอย่างใหญ่เลยแหละรื้อทุกอย่าง เนาะฟังเสียงนก นกกระปูดตาแดง นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายปูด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 อยู่ในป่าในหนองน้ำ ปูดตาแดงบ้านยายจันจะเป็นธรรมชาติมากๆเลย เป็นบ้านนอกบ้านนา เป็นแบบธรรมชาติ ฟังเสียงไก่เสียงนก <laughs> สวัสดีครับแม่ สวัสดีนะคะสวัสดีกันเด้อเนาะค่ะเนาะมาแล้วยายจูนใช่ไหมเอ่ยหัวใจกอดกอดจ้า สวัสดีจ้าน้องจูน สวัสดีนะคะ พี่กิตติธนาเนาะค่ะทักทายกันเด้อ ทักทายกันเด้อจ้าน้องจูน น้องจูนชาแนลเนาะค่ะทักทายกับคุณกิตติธนากะพุ่นนะ ลมเย็นเย็นได้น้องจูนเมื่อนี้ลมเนาะบ้านเฮาเนาะแดดอ่อนๆแดดอ่อนๆบ่ฮ้อนแห้ง ขอบคุณค่ะสติกเกอร์จากน้องกาจ้ะดี ดีจ้านุชหมุนอุ้ยปุ้ยเนาะค่ะดีจ้าหมุนอุ้ยปุ้ยเนาะค่ะ ทักทายกัน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ กำลังใจเด้อ ก็มาทักทายกันนะคะ ให้กำลังใจยาย รถไก่จะได้ชั่วโมงแล้วล่ะจ้ะ ขอบคุณครับสติกเกอร์ใครเนาะมากดสติกเกอร์ให้ยาวๆอย่างนี้อย่ากดเยอะนะคะสติกเกอร์ ให้แค่สามตัวก็พอค่ะมาเป็นกำลังใจให้บ้านยายจันทร์พาแซ่บไม่ต้องกดสติกเกอร์ให้เยอะนะคะคุณ คุณอะไรคุณเอเหรอคุณภาษาอังกฤษเนาะ อ่าไม่ให้เกินสามตัวนะคะขอบคุณค่ะเข้ามาเป็น เอฟ ซี เนาะ จะว่าสิผ้ายางไป ฟังเสียงนกกระปูดตาแดงอยู่ทงหน้า ไปตามธรรม